เรามาเก็บก้าพันดอกไม้กันนะคะ
นี่นะคะ ดอกไม้ที่ได้นะคะ เต็มตะกร้าแล้วเนาะเราจะเอาไป ตากแห้งก่อนนะคะ สวยสวยสวยจนหาทางเข้าไม่ได้เลยเนาะ สวยมากๆ สวยทุกสีสวยทุกดอก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้แม่ดาจะเก็บก้าพันธุ์ดอกไม้นะคะ ที่มันแก่เนาะจะเอาไปขยายพันธุ์นะคะ วันนี้ถอนหญ้าตรงขอบๆนะคะเนาะ ถอนหญ้าตรงขอบๆเสร็จแล้วให้มันแห้งแล้วก็ไปทำปุ๋ยเหมือนเดิมนะคะ ให้แห้งก่อนเนาะ ส่วน นี่ กระดุมทองกำลังออกดอก อะไรคะ อ้าว โอ้มินน้อยเลิกเรียนแล้ว
ขับรถเองนะอย่าบอกให้
ฮะขับรถเองเลยเหรอลูก
ดาริยา
สวัสดีค่ะ อุ้ยน่ารักจังเลย อุ้ยวันนี้ทำไม
โอ้
โอ้ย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 
ยโอ้ยพ่อแม่พี่น้อง
เออ
เดี๋ยวจะเข้าป่านั่นแหละตอนนี้ขับรถนะ
เดี๋ยวจะเข้าป่าแล้วนะอุ้ยผมทำไมสวยจังเลย
โอ้ชนไม่ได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 ้
เอ้ ยยหลบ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 
เดี๋ยวมันจะเบรกไม่ทันเดี๋ยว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 
จะเบรกไม่ทันนะลูก อ๋อ
เดี๋ยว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 
หัดขับรถเหรอลูก
เดี๋ยวรถแม่เปรี้ยวพัง
ถูกใจละสิ
เดี๋ยวรถแม่เปรี้ยวพัง
อารมณ์ดีจังเลย มาไหมถอนหญ้ากับเบดาไหม
เออ
หืม
ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน
ถอนหญ้ากับเบดาไหม
ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน
ไปเปลี่ยนชุดก่อนเร็วแล้วมาเก็บก้าพันดอกไม้กันเร็ว
เก็บอย่างไร
เก็บตรงขอบๆเนี่ยแถวมันแก่ๆนั่นแหละแถวพุ่นละ
กาพันดอกไม้
ดอก
มาไหมไปเปลี่ยนชุดแล้วมาไหม
เปลี่ยนชุดแล้วมาบ้าง
เออว้าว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 
วันนี้ได้อะไร
วันนี้จะปาไปไหน
จำปาอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวเรียกสิ
เมื่อกี้ยังหาอยู่เลยเดี๋ยวหาจำปาก่อน
เรียกจำปาสิ จำปา
จำปา
กลับมาจากโรงเรียนแล้ว
จำปามาหาพี่หน่อยพี่มาจากโรงเรียนแล้ว เมื่อกี้ยังวิ่งอยู่เลย
พ่อลงจันเลยบอกทำไมป้าปูไม่ขับรถไปรับแอดมินเพิ่นวะ ก็เมื่อเช้าเพิ่นบอกว่าให้ไปหับ
อ๋อ
แม่เปรี้ยวเอารถไปป้าปูไม่มีรถ
อ๋อ
ไปรับเลยแม่เปรี้ยวไปรับ
ให้ป้าปูขับรถไปรับเหรอลูก
พี่มน
พรุ่งนี้ให้ป้าปูไปส่งอีกไหม
พรุ่งนี้ให้ส่งอีกไหมตอนเช้านะส่งอีกบ่ ไปเปลี่ยนชุดบ่
ไปเปลี่ยนชุดแล้วมาเก็บดอกไม้กันเร็ว
เก็บไหมจะมา
เก็บเปล่า
หรือจะกินไอติม
จะกินไอติม
โอ้อย่าปีนอย่าปีนอย่าปีนอย่า
ตาไม่ได้
กินไอติมแล้วค่อยมาหาเบดาบ่
เอาอย่างนั้นบ่ น้ามิน
ใช่
อย่าโยกเยกอย่าโยกเยก
เมียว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 
ป้าเรียกพี่สิ วันนี้เล่นอะไรเล่นกีฬาเตะบอลบ่
เมื่อกี้ยังแอวอยู่เลยเมื่อกี้
น้ามินเอาขาขึ้นไหม
ขาขึ้นเลย ไป จ้าออกเดินทางเลยดอกไม้แต่ละดอกสวยมากเนาะ นี่จะเก็บก้าพันดอกอันนี้แหละค่ะ ดอกบานชื่นเนาะ แต่แม่ดาก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันต้อง เหมือนมันเหี่ยวนะมันก้มลงเหมือนมันเหี่ยวแต่มันไม่ได้เหี่ยวนะ มันก็แข็งดีอยู่นะนี่ แต่ดอกตุ้มๆนะจะก้มลงหมดทุกอันเลยนะ เหลือแต่ดอกบานๆที่มันไม่ก้ม แม่ดาก็เอาหญ้าตรงนี้ออกแล้วเมื่อเช้านี้นะคะโล่งเลยนะคะนี่ โล่งจ้างปาง โอ้โหสวยๆเลย กุหลาบสีชมพูทำไมกล้องค่อยไม่สวยเลย อ้าวแม่เปรี้ยวมาแล้ว เปรี้ยวไปรับเด็กๆมาแล้ว อ้อยสวยมากเนาะ เราจะมาเก็บทางรอบนอกก่อนนะคะ นี่ทางรอบนอกคือ มันแห้งแล้วเนาะ มันแก่แล้ว เราก็เก็บเอาดอกที่มันแก่แล้ว เอาไปหว่านใหม่ ตากแห้งก่อนเนาะ ถ้าฝนไม่ตกนะ วันเดียวก็แห้งแล้ว อุ้ย อันนี้สวยจังเลยเนี่ย โอ้อันนี้สีแจ่มมากเลย สีแดงสุด โอ้ยดาวเรืองก็สวยนะนี่ ดาวเรืองก็สวย เอ๊ะ ความจริงหว่านเยอะอยู่แต่มันรกเนาะ มันรกมันก็เลยขึ้นไม่ได้ มีบุญเจออะไร โอ้ปลานะคะ ฝูงปลา เยอะเลย เราจะมาเก็บกล้าพันธุ์ดอกไม้นะคะ